หมดเกณฑ์หมดเวลาแล้ว ก็ถามว่าเกณฑ์เวลาอะไร ท่านก็เรียกพระกาลเข้ามา ความจริงพระกาลเมื่อมาเนี่ยมาแต่งตัวเหมือนคนธรรมดา ใส่เสื้อผ้าหยาบๆอย่างนายช่าง สีน้ำเงินแก่ แต่การเข้ามาคราวนี้พระกาลแต่งตัวแพรวพราวเป็นยับ ว่าสวยสดงดงามมากเป็นพิเศษ คือชุดทั้งหมดเป็นแก้วทั้งหมดแก้วสาวแก้วใสขาว ขาวใส เป็นเพชร เต็มเลยมีแสงสว่างมาก เมื่อเห็นเข้าปั๊บก็ทราบทันทีว่า ถ้าเครื่องแต่งตัวแบบนี้ต้องเป็นพระอนาคามี ความรู้สึกบอก ในเมื่อท่านเข้ามาแล้ว ก็ถามท่านว่าท่านเป็นพระอนาคามีใช่ไหมท่านบอกใช่ ถามว่าท่านเป็นพระกาลอยู่ที่ไหน ท่านบอกอยู่ชั้นดาวดึงส์ ก็ถามว่าท่านบอกเวลา5 นาฬิกาตรง จะต้องไป ทำไมจึงไม่ไป ทำไมจึงไปไม่ได้ ท่านก็บอกว่าในเมื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรเสด็จ เทวดากับพรหมนางฟ้าทั้งหมดก็ต้องมาเฝ้า ฉะนั้นเจ้าหน้าที่แห่งรถทิพย์ก็ต้องมาเฝ้าเหมือนกัน เวลาไม่ว่าง ก็ถามว่าเท่าที่ไปบอกเราไปบอกเพื่อเป็นการลวงใช่ไหม ใจตกใจจะเข้าใจผิดบอกไม่ใช่ เป็นการเวลาที่ผมทราบ จากพ.ศ. 2523 เดือนตุลาคม ที่พระเจ้าทรงตัดต่ออยู่ให้ มันหมดเกณฑ์วันนี้พอดี ฉะนั้นผมจึงต้องทำหน้าที่ของผมมาเตือนท่านให้รู้ตัว ว่าตี 5วันนี้ต้องตาย ท่านพระก็เลยบอกว่าถ้าทำไมไม่ตายนะ ท่านก็เลยบอกว่าให้การเวลาของเทวดาก็ตามของนรกก็ตามมันต้องตรงเป๋ง ถ้าไปตามเวลานั้นตายไม่ได้ก็ต้องรอไปอีก แต่ว่าผมถือว่าผมทำหน้าที่ผมครบถ้วนแล้ว การที่จะควบคุมรู้กฎกรรมของคุณ หรือความอยู่ความตายของคุณหมดหน้าที่ของผมผมลบบัญชีทิ้งแล้ว ตอนนี้ไปก็เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าองค์เดียว หรือหลายองค์ก็ตาม เป็นหน้าที่ของพระเจ้าท่านท่านจะให้ตายเมื่อไรเป็นหน้าที่ของท่าน ถ้าท่านยังไม่ตายท่านก็ตายไม่ได้